โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์บิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตี 1ตรงนะครับฟุตบอลลีกโรมาเนียครับฟารุนจะเปิดบ้านเจอกับเปโตลุนนะครับฟารุนมี 10 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 3 เกมล่าสุด บุกแพ้เฮอร์มันสตัดมา 0-1 นะครับ ยานิชิซูกุนซือนะครับก็มีโจดัดดารี่กับบล็อกดานตีรูคุมเกมรับ ตรงกลางมีเอดูอาลาดาเดฟสกูนะครับโยนัตวีน่านะครับแนวรุกก็นำโดยวิกตอร์ดิคานอังเดธานาซาหน้าเป้าเป็นเล็กซานดูอีทฟานนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
กับเปโตลุนมี 6 แต้ม จากการชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 3 เกมล่าสุดบุกไปแพ้ไคโอวามา 0-2 นะครับลิวิอูซิโบทารุยกุนซือครับก็มีโยฮันรอชคุมเกมรับอเล็กซานดรูมาเตอูอยู่ตรงกลางนะครับแนวรุกก็วาลองแตงจอร์ดโกรซาฟแล้วก็คอนสแตนติอุสดุมซีออสยืนกองหน้านะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยฟารุนเอาชนะไปกลับในบ้าน 2-1 เกมเยือน 1-0 ก่อนเกมเขามองฟารุนเป็นต่อเล็กน้อยนะครับฟารุนเนี่ยแพ้มา 3 เกมติดแต่ว่าพี่เจตมองว่าคืนนี้จะเจองานง่ายนะครับมาเจอทีมที่สถิติตัวเองก็เอาชนะเขาคมมิดด้วยครับหน้าวัดใจฟารุนเจ้าถิ่นจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อย 1 ประตูเก็บ 3 แต้มนะครับให้เชียร์ฟารุนคอนสแตนตาเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย